ทักทายสวัสดียามเช้า ครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พบกับช่องป๋าดาก Official นะครับ ในเวลาหกโมง หกโมงสิบห้านาที ด้านหลังนี่พระอาทิตย์กำลังจะเริ่ม จะเริ่มขึ้น โผล่เห็น แสงลำไร นะครับ เห็นแสงเรื่อยๆทางฝั่งทางด้านทิศตะวันออก นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่เข้ามาในสวนเหมือนเดิม นะครับ แต่รู้สึกให้เหนื่อยวันนี้เหนื่อยเดินได้ไม่ได้เท่าที่ควร นะครับเป็นบางวันบางสภาวะนะครับสำหรับร่างกายของมนุษย์เราก็ ใช่ว่าจะดีทุกวันนะครับบางวันก็เหนื่อยบางวันก็ ไม่ไม่อะไรไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมากนะครับ จริงๆแล้ววันนี้เมื่อวานนี้ไม่ได้เข้ามาด้วย นะตื่นสาย ก็ ไม่เข้ามาตั้งหนึ่งวันนะครับเข้าสวน จริงๆเข้ามาในสวนก็นี่ก็ถือว่าเราก็ได้มาฟอกปอดฟอกมารับอากาศ ค่อนข้างดีเอาว่าไม่เอาว่าค่อนข้างดีก็แล้วกันไม่ใช่ว่าดีเลย นะครับไม่ใช่ว่าดี เพราะว่า เดินเข้ามาในสวนเนี่ย ให้รู้สึกว่า ผิวเราเนี่ยกระทบกับความเย็นได้ ได้บ้างนะครับเย็นๆ นะแต่ว่าพอเดินอยู่รอบนอกเนี่ยไม่เย็นนะ ไม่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 มีความรู้สึกอะไรแต่พอเขาเดินเข้ามาในบริเวณสวนเนี่ย ก็ รับรู้ถึงความเย็นรับรู้ถึงว่าอากาศ ดี ดีกว่าข้างนอกพอสมควรนะครับ แต่ถึงอย่างไร สภาวะฝุ่น นะครับสภาวะฝุ่นก็ยัง เป็นอุปสรรค นะครับก็ยังเยอะอยู่สำหรับ ประเทศไทยเรานะครับสำหรับประเทศไทยเรา ไม่เฉพาะกรุงเทพมหานครหรอกนะครับ บ้านนอกเราต่างจังหวัดเราก็ ก็ฝุ่นเยอะ นะ สังเกตเวลาเวลาแดดมันเวลาแดดส่องขึ้นใหม่ๆ เราจะเห็นฝุ่นละอองมันตามลำตามลำแสงของแสงพระอาทิตย์ บางครั้งบางคราไม่อยากหายใจ นะครับ ฝุ่นมันเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ จริงๆแล้วจะมีโรคหรือไม่มีโรคเนี่ยหน้ากากก็น่าจะเป็นสิ่งที่ยังสำคัญอยู่ นะครับ แต่ว่าด้วยสภาวะตอนนี้โรคไม่มีก็มีใครอยากใส่ มันอึดอัด นะครับมันอึดอัด เมื่อตอนที่เดินมาฝั่งนู้น นะครับเห็นเขาสูบน้ำ สูบจากคลอง คลองตรงนี้น่าจะเป็นคลองคลองไผ่สิงโต นะครับคลองไผ่สิงโตสูบน้ำมาเข้าในสวน นะครับ เมื่อก่อนนี่ตรงนี้น้ำก็ค่อนข้างแห้ง นะ พออาทิตย์นี้มาก็ น้ำเริ่มเริ่มเยอะนะครับน้ำก็เริ่มเยอะขึ้นมา สูบกันเป็น สูบกันเป็นเดือนแล้วนะ นะครับสูบกันเป็นเดือนแล้ว ทั้งสูบเครื่องแล้วก็ มอเตอร์ นะ ยังว่าเลยนะครับพื้นที่มันกว้าง พื้นที่มันกว้างก็เลยทำให้ ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาในการสูบสูบน้ำนานหน่อย จริงๆแล้วมันน่าจะสว่างแล้วนะพอดีมันมีเมฆเห็นไหมเห็นเงาเมฆไหม มันจะมีฝนนะครับเห็นเงาเมฆเนาะมันจะมีฝน นะครับ มันก็มีมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะสภาวะอากาศบ้านเราตอนนี้ วันหนึ่งมีสามฤดู <coughs> นะครับวันหนึ่งมีสามฤดู เช้าก็ออกจะเย็นๆหนาวๆหน่อยเย็นๆหน่อย นะมีลม มีลมกันโชกมีลมแรง แต่ว่าวันนี้ไม่มี แล้วก็เช้าเย็นแล้วมีลม เที่ยงมา บ่ายมา ร้อนลมไม่มีเลย นะครับตกตอนเย็นมาค่ำบ่ายๆมาเหมือนฝนจะตก นะครับ ก็ประเทศไทยเราก็สามฤดูทุกวัน นะ ไม่ใช่ปีละไม่ใช่ปีละครั้งนะเป็นเป็นวันละครั้งสามฤดู วันละสามฤดู เพราะฉะนั้นก็ เป็นอันตมันก็ มันก็ อะไรอ่ะ การปรับเปลี่ยนสภาพอของร่างกายกับสภาพอากาศแต่ละวันนี่ก็ค่อน ข้างจะยาก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะตัวแอดมินเองก็ วันๆนี้ก็บางทีตื่นมาก็ไม่รู้ เป็นยังไงแต่ละแต่ละวันนี่ไม่เหมือนเดิมสักวัน นะครับไม่เหมือนเดิมสักวัน มันก็ทำให้ ด้วยสภาวะร่างกายหรือด้วยสภาวะอากาศหรือเปล่า นะครับที่ทำให้ เราไม่ค่อยจะ สุขภาพไม่ค่อยจะเท่าไหร่ไม่ค่อยจะเฟิร์มเท่าไหร่ นะครับ หรือด้วยอายุแล้วก็สภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อ ร่างกายสักเท่าไหร่ เพราะปรับเปลี่ยนไม่ทัน <coughs> ปรับไม่ทัน <coughs> เนี่ยก็เหมือนจะเป็นไข้เป็นไออยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เหมือนจะเป็นไข้เป็นไออยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นซะอย่างนี้นะครับคนก็เลยทำให้ จริงๆแล้วบอกอยากจะพาเดินอยู่หรอกแต่ว่า แสงยังไม่พร้อมแสงยังไม่มี นะครับก็เลยเอาเป็นว่า เดินเดินวนๆ เดินเดินวนๆเวียนเวียนอยู่ตรงนี้แหละนะครับพอได้พบปะพูดคุยขึ้นพบปะพูดคุยกันนะครับ พูดคุยกัน นะบางครั้งช่องทางก็อาจจะพอมีสาระมั่ง นะครับสำหรับช่องป๋าดาก Official นะครับ สาระก็พอมี ให้ได้เอาไปขบคิด นะครับกันบ้างเล็กๆน้อยๆ นะครับ ดู เมฆ หนาขึ้นมาจ้ะเหมือนฝนจะตก นะครับดูในกล้องไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่เขียวครึ้มเลย เขียวครึ้มเลย นะครับ หรือฝนจะตก ก็ไม่แน่ นะหรือฝนจะตกก็ไม่แน่ นะครับเอาเป็นว่า ก็พา จริงๆมันน่าจะสว่างแล้วนะหกโมงจะครึ่งแล้วเนี่ยเนี่ยมันน่าจะพอพอ พอสว่างมั่งแล้วแต่แต่ว่าวันนี้ก็ยัง ไม่ ไม่สว่างเท่าที่ควร นะครับยังไม่สว่างเท่าที่ควร เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมสามร้อยหกสิบองศา ก็อาจจะมืดๆหน่อย เป็นบางเป็นบาง นะครับไป เดินกัน คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ นะ ก็โอ้ น้ำตรงนี้ขึ้นมา โอ้เงา เงาสะท้อน นึกว่าขอบน้ำ นะครับก็ สวัสดี ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปกัน ในสวน แห่งนี้นะครับ ในสภาพที่ต้นบัว กำลังออก แตกใบใหม่ขึ้นใบใหม่ น้ำท่ากำลังได้รับการแก้ไขให้สมบูรณ์กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าก็กำลังจะเริ่มงาน นะ ก็ ขอสวัสดีทักทาย สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณ เป็นอย่างสูงแล้วกัน นะครับ โอ้โห ตัวเบลเลอร์นะครับก็ สวัสดีครับผม มืดๆเนาะ โอเคนะครับสวัสดีนะครับ